สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ penonepen Channel ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดกบนะคะทุกคน ผัดกบสับนะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็มี ชะอมค่ะทุกคน ชะอม แล้วก็ใบพริกนะคะ ชอบใส่ใบพริกนะคะ มันจะออกรสชาติหวาน วันนี้เราก็ได้ซื้อ ผัก แกงอ่อมนะคะทุกคน ก็จะมี หลายอย่าง มีทั้งมะเขือ มีทั้งพริก มีทั้งตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็มะเขือนะคะทุกคน ส่วนกบของเราก็สับละเอียดแล้วนะคะ ประมาณ 4 ตัวนะคะทุกคน แล้วก็ผักก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งกระเพราใบพริกชะอมนะคะทุกคน ใบมะกรูดมะเขือเราใส่ประมาณ 2-3 ลูกนะคะ ส่วนพริกเราโขลกด้วย พริกนะพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ กระเทียมหอมแล้วก็ตะไคร้นะคะทำแบบบ้านๆนะคะทุกคน แล้วก็จะสูตรเด็ดของเราจะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะนำพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ไปผัด ให้หอมเลยค่ะทุกคน พริกกระเทียมจะหอมเสร็จแล้ว เราก็นำกบที่เราสับละเอียดนะคะทุกคน แล้วก็นำไปผัดให้เข้ากันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะทำทานเองนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือนะคะ เพราะมะเขือจะสุกยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัด จนกว่ามะเขือจะสุกนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสนะคะทุกคน น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็สูตรของเราก็จะมีน้ำปลาร้านะคะทุกคน น้ำปลาร้าสุกนะคะ หรือว่าน้ำปลาร้าขวดนะ ใส่ลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ถ้าเกิดมันเค็มไปนิดนึง เราจะตัดน้ำตาลสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ พอเราผัดมะเขือสุกแล้วนะคะทุกคน ก็นำผักที่เราเด็ดไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดกบนะคะทุกคน ผัดกบสับละเอียดนะคะ หรือว่าจะเรียกแกงคั่วกบก็ได้นะคะทุกคน แต่น้ำไม่ค่อยมีนะคะ เป็นน้ำขลุกขลิกค่ะทุกคน เลยเรียกว่าผัดนะคะ ถ้าแกงจะมีน้ำใช่ไหมคะทุกคน เราก็ผัดให้น้ำแห้งนะคะ เราทำแบบแห้งๆค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มรสชาติและเพิ่มดับกลิ่นคาวนะคะ ใบมะกรูดนะคะทุกคน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกบนะคะ หรือว่าคั่วกบนะคะทุกคน รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ ลองทำทานกันนะคะทุกคน ผัดกบหรือว่าคั่วกบค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ